สวัสดีค่ะ ดูดวงกับ เก้า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีเมษเดือนกรกฎาคม 2565 มี 24 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน 75% ค่ะ เรื่องที่ 2 การเงิน 65% ค่ะ เรื่องที่ 3 การเดินทาง การเดินทางต่างจังหวัด การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางต่อวีซ่าต่างๆ 65% ค่ะ เรื่องที่ 4 โชคลาภ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 5 การเรียน การเรียนเพื่อจบการศึกษา การเรียนเพื่อจบการศึกษา การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนเพื่อเลื่อนชั้น 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 6 ความรัก ความรักของหวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า 70% ค่ะ เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 8 การขายบ้าน 75% ค่ะ เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 65% ค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 65% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ ไม่ควรประมาทนะคะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 75% ค่ะ เรื่องที่ 13 เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่บ้านใหม่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ 75% ค่ะ เรื่องที่ 14 สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ 80% ค่ะ เรื่องที่ 15 การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 16 การค้าขายค่ะ เรื่องที่ 16 การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ตลาดสด ตามข้างถนน ตาม เรื่องที่ 16 การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ตลาดสด ข้างถนน ตามห้างสรรพสินค้า 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 70% ค่ะ เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 75% ค่ะ เรื่องที่ 19 การติดทหาร 70% ค่ะ เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 65% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 70% ค่ะ เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 100% เต็มค่ะ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 23 การมีลูก 70% ค่ะ เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 80% ค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยก้าว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ